เฮฮาเฮ เยโยโยมา ก็ฮ่าฮ่าฮ่าลีลาพาเฮือนฟาดไว้เคลา ทีเด็ดมีสักทีก็เอาเซ สิแล้วโลกเราถึงจะเวียงเบาหรือเข้าวิมา แหม ดูให้ดีเขาลีลากันจ้ะ แย่จังเห็นเขาเต้นกันเสียสักอุรา โอ้โหโอ้โห โยเยโยไป เอาฮ่าฮ่าเอ๊ะทำอะไรย้ายยักษ์คดควาน่ะ
สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพ นี่ก็คือรายการข่าวทะลุไมค์ วันนี้วันศุกร์แล้วนะครับตรงกับวันที่เก้ากรกฎาคมพุทธศักราชสองพันห้าร้อยหกสิบสี่อ่ะ ตามมาครับ บุญรวีจะเอาข่าวมาตีแผ่ให้ท่านทั้งหลายได้ฟังกัน ล้อมวงเข้ามานี่ก็คือรายการ ข่าวทะลุไมค์ข่าวแบกาดินข่าวที่คุยกับพี่น้องประชาชนด้วยภาษาง่ายๆ ไม่ต้องมีพิธีรีตองอะไรแล้วครับ ให้เข้าใจให้มั่นใจใจนิ่งๆแล้วก็ฟังรายการกัน บางทีก็จะจับเรื่องนู้นมาชนจับเรื่องนี้มาพูดตามอัธยาศัยของคนพูดก็แล้วกัน นะ อาจจะไม่ถูกใจสลิมบ้าง ก็ไม่เป็นไรแล้วครับเพราะว่าสลิมทำอะไรไว้เยอะ ตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อย เท่าไหร่ล่ะ สองพันห้าร้อย สี่ สี่เอสองพันห้าร้อยสี่สิบหก นะไอ้ห้าสิบหก สองพันห้าร้อยห้าสิบหก จนเรื่อยมายึดอำนาจสองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ดเห็นไหม แล้วก็โอ้โหมาไล่รัฐบาลยิ่งลักษณ์กันบางคนนั่งเครื่องบินมาจากหาดใหญ่นั่งเครื่องบินมาจากภูเก็ต แล้วเป็นยังไงล่ะครับภูเก็ตวันนี้ เมื่อวานนี้ นักท่องเที่ยวก็ติดโควิดเอามาเผยแพร่ที่ภูเก็ตอีก สายพันธุ์อาบูดาบีครับสายพันธุ์ตะวันออกกลาง แล้วก็เวลานี้ ประยวยของผมก็แงกอยู่กับบ้าน วันนี้วันที่เก้าครับไม่ใช่กักตัวเจ็ดวันนะ ต้องกักตัวให้ได้สิบสี่วัน เพราะเชื้อมันยังอยู่ เชื้อมันยังอยู่ครับไม่ใช่ว่ากักตัวแค่นั้นแล้วทุกอย่างจะจบ ไม่ใช่มันไม่จบลงแค่นั้นหรอกครับ มันต้องกักตัวให้ได้สิบสี่วัน นะให้ได้สิบสี่วัน และก็นี่ก็ได้ข่าวว่า มีคนติดอีกครับ มีคนติดเชื้อโควิดอีก นะจาก ไอ้ที่สุรินทร์น่ะ ประธานหอการค้าสุรินทร์ พอประธานหอการค้าสุรินทร์ มันก็มีคนที่ติดเชื้อโควิดมาอีก เป็นอะไรเป็นภรรยาเป็นกรรมการเป็นอะไรต่างๆ พอกลับจากวันที่หนึ่งแล้วเนี่ยมันก็ติดเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้น แล้วทำไมประยุทธ์เนี่ย ยังไม่ใช่กักตัวเจ็ดวันต้องให้สิบสี่วันให้ครบก่อน แล้วมีแนวโน้มว่าจะติดโควิด เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ทีนี้เมื่อติดโควิดแล้วทำไงล่ะ ผมก็ต้องย้อนถามไปตอนที่คุณประยุทธ์ที่พล ประยุทธ์ไอ้ประยุทธ์ใช่ไหมชื่อประยุทธ์ใช่ไหม เขาเป็นนายกนะ ฉีดวัคซีนเนี่ย เขาบอกเป็นวัคซีนแอสตราเซเนกาที่สั่งมาจากเกาหลี หลายคนบอกเฮ้ยเป็นการฉีดโชว์เนี่ย ฉีดน้ำเกลือหรือเปล่า ตอนลุงป้อมจะฉีดลุงป้อมก็บอกโอ้ยไม่อยากตายเสร็จแล้วก็แอบไปฉีดที่โรงพยาบาลใหญ่แห่งหนึ่ง ก็ไม่รู้ไปฉีดยาโดปหรือไปฉีดไปฉีดไอ้วัคซีนหรือเปล่า ผมไม่รู้นะ นะแต่เขาบอกว่าฉีดวัคซีนเอาวัคซีนก็วัคซีนเดี๋ยวจะหาว่าไปค้านเขาทุกเรื่อง ไม่ใช่ไรหรอกลุงเป็นห่วง แคนดิเดตนายกนี่เป็นห่วงจริงๆ เพราะว่าถ้าลุงตู่ เรียกงี้เดียวว่าเจ้าสัวตู่เจ้าสัวป้อมถ้าเจ้าสัวตู่เป็นอะไรไปเนี่ย แล้วทำยังไง ลาออกก็ลาออกไม่ได้ จะลาออกไงถ้าเป็นอะไรไปหรือป่วยไปหรือว่า กังแงกกังแงกนั้นมีเตียงหรือเปล่า หรือจะอยู่ที่บ้านพักให้หมอเป็นยังไง แล้วคนสูงอายุด้วยนะ คนอื่นมันตายไปเยอะแยะแล้วเวรกรรมมันมีถ้าเกิด สมมุตินะผมไม่ได้แช่ง สมมุติว่า ท่านประยวยของผมเนี่ย อสัญญาแดหวาขึ้นมาอสัญญกรรมขึ้นมาเนี่ยแล้วจะทำยังไง เวลานี้มีคนคิดกันแล้วนะ มีคนคิดกันแล้วในพรรคร่วมรัฐบาลพรรคแกนนำบอกว่าสมมุติเขาสมมุติกันก่อนคือมันต้องมีแผนหนึ่งแผนสองแผนสาม นะถ้าแผนหนึ่งประยุทธ์เป็นอะไรไป แล้วทำไง ก็ต้องหาแผนสองแผนสองเขาเตรียมไว้แล้วก็ต้องมีนายกคนใหม่ นี่แกนนำรัฐบาลเขาเตรียมหานายกไว้แล้ว เขากลัว เขากลัวว่าถ้าประยุทธ์ติดโควิด แล้วถึงแก่อสัญกรรมขึ้นมาเนี่ย ก็ต้องมีนายกสำรองขึ้นมา นายกสำรองเขาก็ต้องเอาไอ้พรรคแกนนำรัฐบาลคือพรรคพลังประชารัฐเป็นหลักเขาจะยอมพรรคอื่นเหรอ เขาก็เสียงข้างมากอะ แคนดิเดตนายกเนี่ยตอนเลือกตั้งปีหกสอง ยี่สิบสี่มีนาเนี่ย พรรคพลังประชารัฐมีคนเดียว คนเดียวครับแคนดิเดตนายก ก็คือพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา นะ เป็นไปตามรัฐธรรมนูญมาตราเท่าไหร่แปดสิบแปดใช่ไหม ที่เขาบัญญัติให้ว่าพรรคการเมืองที่จะลงสมัครรับเลือกตั้งจะต้องมีแคนดิเดตนายกไม่เกินสามคน พรรคพลังประชารัฐส่ง ชื่อประยุทธ์ประยุทธ์ไม่ได้เป็นสมาชิกพรรคพลังประชารัฐนะครับ เป็นคนนอกแต่เป็นแคนดิเดตนายก ในขณะที่พรรคประชาธิปัตย์ เขาก็มีแคนดิเดตนายกหนึ่งคน คือคุณอภิสิทธิ์เวชชาชีวะ ในพรรคภูมิใจไทยก็มีแคนดิเดตนายกก็คือคุณอนุทิน ชาญวีรกุล และก็ในพรรคพลังประชารัฐขอไปในพรรคเพื่อไทยเขาก็มีแคนดิเดตนายกเขาใส่สามคนเลย สามคนเบอร์หนึ่งคุณสุดารัตน์เกยุรพันธ์เบอร์สองคุณชัชชาติสิทธิพันธ์เบอร์สามชัยเกษมนิติสิริ นี่คือพรรคเพื่อไทย ส่วนพรรคอนาคตใหม่กำลังรุ่งโรจน์ เขาใส่คนเดียวเลยคือคุณธนาธรจึงรุ่งเรืองกิจเสรีรวมไทยเขาก็ใส่ชื่อแคนดิเดตนายกคือพลตำรวจเอกเสรีพิสุทธิ์เตมียเวท พรรคชาติไทยพัฒนาก็มีหนูนา กัญจนาศิลปะอาชา ส่วนในพรรคเล็กๆก็ว่ากันไป แต่พรรคร่วมรัฐบาลที่เราเห็นอยู่ ก็นั่นแหละ ตอนแข่งขันคราวนั้น คะแนนของพรรค เพื่อไทยเนี่ยได้สสมาอันดับหนึ่ง แต่พลังประชารัฐก็ไปแย่งเขาจัดรัฐบาล บอกว่าเขาจัดรัฐบาลได้ก่อน คนที่เป็นเส้นเลือดใหญ่หัวหลักหัวหัวตอหรือว่าหัวอะไรล่ะ หัวอะไรก็แล้วแต่ เป็นเส้นเลือดใหญ่ของรัฐบาลชุดนี้เขาชื่อรัฐมนตรี แป้งครับ ฉายาเขาพี่แป้งคือธรรมนัส วิ่งไปชาไปประชาธิปัตย์ไปประสานไปภูมิใจไทยไปนู่นไปนี่ไปพระชาติไทยพัฒนาประสานให้ได้นี่คนนี้นะเบื้องหลังคือคนนี้ผมจะบอกให้ เขาเป็นผู้จัดการรัฐบาลเหมือนสมัยก่อนที่ ผู้จัดการรัฐบาลที่มีเสนันเนี่ยไหมพลพลพลตรีสนั่นขจรประสาทเป็นคนจัดรัฐบาลให้อภิสิทธิ์ถึงได้นายก ชวนหลีกภัยได้นายกสองครั้งนี่คือฝีมือของพลตรีสนั่นขจรประสาท เขาเรียกผู้จัดการรัฐบาล ร้อยเอกธรรมนัสก็คือผู้คือผู้จัดการรัฐบาล ทีนี้เมื่อ ประยุทธ์เป็นอะไรไป เป็นอะไรไปก็เป็นอะไรก็โควิดนะตอนนี้มันติดติดหรือเปล่าไม่ติดติดหรือไม่ติดก็รอผลเนี่ย อาจจะติดแล้วก็ได้แต่ว่าเป็นความลับเป็นผู้นำของประเทศเขาไม่อยากบอก ก็ต้องแอบรักษาตัวไปเพราะคนแวดล้อม มันติดเชื้อโควิดหมด เมื่อมันติดเชื้อโควิดหมดเนี่ยประยุทธ์จะเหลืออะไร แต่ผมภาวนาว่าอย่าให้ติดเลย อย่าให้ติดเลย คือผมทำรายการเนี่ยคนก็ด่าผมเยอะนะว่าเอ้ยผมออกมาสับประยุทธ์ทุกวันทุกวัน ทำไมผมต้องไปเห็นใจประยุทธ์ ท่านครับนี่คือมนุษยธรรมของความเป็นคนของผมเนี่ยมันมีสูง คุณจะเป็นใครก็ได้ เป็นคนที่ผมเกลียดเป็นคนที่ผมไม่ชอบแต่ผมก็ไม่อยากให้เขาต้องตาย เหมือนหมอ อย่างที่ผมเปรียบให้ฟังผมตอบคอมเมนต์ไปเหมือนหมอครับ หมอเนี่ยถึงจะเกลียดใครก็แล้วแต่ ก็ต้องรักษาเขา จะเป็นศัตรูกันคนละประเทศสงครามรบกัน ข้าศึกมาจะตายต่อหน้าก็ต้องรักษาเขา นี่คือมนุษยธรรมค้ำจุนโลกครับ ถามใจจริงผมนั่งจัดรายการอย่างเนี้ย ผมก็ต้องเอาใจช่วยไม่อยากให้ประยุทธ์ต้องอสัญญาแดหวาอสัญญกรรม นี่คือเรื่องในหัวใจผม แต่เรื่องงานเนี่ยรายการนี้ออกมาสับทุกวัน เพราะความบกพร่องของนายประยุทธ์ ติดโควิดครั้งนี้ติดไม่ติดผมไม่รู้นะผมไม่ได้ไปกล่าวหาท่าน แต่ท่านต้องกักตัวสิบสี่วันวันนี้เพิ่งได้แค่เก้าวัน เชื้อมันยังไม่ออกถ้าถ้าเชื้อมันออก แล้วรักษาไม่หายท่านก็ต้องอสัญกรรม ไม่ต้องลาออกไม่ต้องมีใครมาเรียกร้องลาออก เมื่อท่านอสัญกรรมแน่นอน พรรคซึ่งเป็นแกนนำรัฐบาล เขาวางแผนลึกวางแผนลับท่านไม่รู้กันหรอก เขาก็นั่งสมมุติเพราะวันๆก็แต่สมมุติทั้งนั้นแหละ มโนอย่างนู้นมโนอย่างนี้มโนประชาชนกินดีมโนบอกให้ช่วยไปแล้วนักข่าวไปถามว่า เออพี่น้องประชาชนเนี่ยเขาช่วยกันไปคนละครึ่งแล้วนู่นนี่นั่นให้แล้ว ลุงป้อมก็หัน นายกเหนื่อยนะ จะเอาอะไรกันอีก มันนั่งอยู่บนหัวประชาชนจริงเว้ยมันนั่งอยู่บนหัวประชาชนมันแน่จริงๆนักการเมืองยุคนี้ มันนั่งอยู่บนหัวประชาชนจริงเว้ยพี่น้องประชาชน <laughs> มันไม่ได้อยู่หัวใจประชาชนเลย ทีนี้ เล่าต่อไป เล่าต่อไปเมื่อเขามีการคิดลึกๆมโนกันว่า นายกจำเป็นจะต้องพลัดพรากจากโลกนี้ไป ในภาษาราชการตำแหน่งนี้เขาเรียกอสัญกรรม สมมุตินะครับ ไม่ได้แช่งท่าน คนเราเนี่ย มันอสัญกรรมด้วยกันได้ทั้งนั้น ตายจากกันด้วยกันได้ทั้งนั้น ใครจะคิดว่านักป๊อบนักค่อมเนี่ยจะจากโลกนี้ไปเล่นตลกอยู่ให้เราหัวเราะอยู่ดีๆติดกันทั้งบ้านเมียติดผัวติด นักค่อมติดนักค่อมออกจากบ้านไม่มีวันไม่มีได้มีโอกาสกลับบ้าน เมีย นอนพังแงกพังแงกอยู่ ไม่มีโอกาสได้ไปงานศพของสามีที่รักกันมา บางคนตายทั้งบ้าน ที่บางนาซอยอะไรล่ะ นอนอยู่คอนโดหาเตียงไม่มี เตียงมันเต็มหมด หาเตียงไม่มีครับ พอหาเตียงไม่มีแล้วทำไงมันก็ไปโรงพยาบาลไม่ได้ก็นอนตายคาห้องต่อนอนตายคาโรงพยาบาล นี่ก็คือเรื่องราวที่มันเกิดขึ้น แล้วบอกเตียงไม่มีใครอยู่บ้านนอกก็ไปนอนเถียงนาก็แล้วกัน ไปนอนริมคันนา นี่โมเดลประเทศปปสปปลาวนะครับเขาให้ไปนอนเขียงนาไม่เป็นไร อากาศดีแต่ร้อนหน่อยก็แล้วกัน มันหนักขึ้นทุกวันมันหนักขึ้นทุกวันผมจะบอกให้ ฉะนั้นทุกคนน่ะมันมีโอกาสตายได้ทั้งนั้นออกจากบ้านไปคุณก็มีโอกาสเสี่ยงโรค มันไม่ใช่วันละ หกพัน คนที่ป่วย หกพัน คนมันมีเป็นหมื่น เพราะเราไม่ได้มีการตรวจ ไม่ได้มีการตรวจหรือสุ่มตรวจ สุ่มตรวจไม่มีคนที่ตายเนี่ย มันก็ตายมากขึ้นทุกวันทุกวันทุกวัน เดี๋ยวล้มแผลตาย โดยเฉพาะคนที่อยู่ในสลัมอยู่ในคอนโดอยู่ในแฟลตอยู่ในชุมชนแออัด คุณประยุทธ์อยู่ดีไปเปิดงานแซนด์บ็อกเออภูเก็ตแซนด์บ็อก เสร็จแล้วผู้คนล้อมห้อมล้อมก็นายกมาเนี่ยกูก็อยากจะเซลฟี่กับนายก จะได้เป็นประวัติศาสตร์เอารูปไปติดว่าเฮ้ยรู้จักนายกมาถ่ายรูป <laughs> ดันติดไอ้โควิด ละกำกันทั้ง ละกำช้ำซวงกันทั้งสุรินทร์ เห็นไหม แล้วจะเหลือเหรอประยุทธ์จะเหลือสมมุติว่าถ้ามีอันเป็นไปอย่างที่ แกนนำรัฐบาลเขาคิด เขาก็ต้องหานายกใหม่ ต้องหานายกใหม่ ทีนี้การหานายกใหม่เนี่ยคนนอกแน่นอนฮะคนในอย่างอนุทินไม่มีทางคือคนที่เป็นแคนดิเดตนายกอนุทินไม่ได้ อภิสิทธิ์ เสียงก็ไม่ได้ไม่มีใครสนับสนุนหรือกาญจนาศิลปะอาชา ของชาติไทยพัฒนา ยิ่งเสี่ยหนูนี่ไม่มีโอกาส แง่งแง่งขย่ำกับรัฐบาลอยู่ ฉะนั้นผมถึงบอกวิเคราะห์ไม่ใช่วิเคราะห์เล่นๆนะ วิเคราะห์อย่างเป็นความจริงอย่างหลักวิทยาศาสตร์หลักคณิตศาสตร์ นี่คือหลักคณิตศาสตร์หลักวิทยาศาสตร์นะ ก็คือมีสองคนเท่านั้น หัวหน้าพรรค ก็คือเจ้าสัวป้อม เจ้าสัวป้อมมีสิทธิ์เป็นนายกรัฐมนตรี อีกคนหนึ่งก็คือรัฐมนตรีแป้งก็มีแป้งกับป้อมสองคนเท่านั้นแหละ ถ้าป้อมบอกไม่ไหวแล้วไม่รู้หรือไม่ก็ต้องธรรมนัสครับ คนเราดวงมันจะเป็นนายกมันก็เป็นได้นะพี่ธรรมนัส อย่าไปถ่อมตัว วันนั้นพี่ธรรมนัสแสดงความเป็นรัฐมนตรีมหาดไทยเต็มที่เลย นักข่าวไปถาม วันที่ไฟไหม้ โรงงานที่บางพลี รัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยไปไหมทั้งๆที่ดูแลบรรเทาสาธารณภัยเฮ้ยไม่รู้อยู่ไหนเว้ย สามปอมันอยู่ไหนหมดปอประยุทธ์ก็กักตัวอยู่กับบ้านปอป้อมไม่รู้เหรอ ปอป๊อกก็ไม่รู้ไปงม ไปงมหอยอยู่ที่ไหน ไปอยู่ภูเก็ตหรือเปล่า งมหอยงมปู ธรรมนัสก็แสดงความเป็นรัฐมนตรีมหาดไทยทั้งที่ตัวเองไม่ได้เกี่ยวข้องเลย ตัวเองเป็นรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงเกษตรดูแลพืชผลดูแลไอ้อะไรล่ะทรัพยากรการการเกษตรดูแล คนบุกรุกป่าดูไปแจกโฉนงโฉนดอะไรของเขาเขาก็ว่าเขาไปตามนั้นตามหน้าที่เขา แต่ไอ้หน้าที่บรรเทาสาธารณภัยนี่มันเป็นของกรม บรรเทาสาธารณภัยซึ่งขึ้นอยู่กระทรวงมหาดไทย รัฐมนตรีต้องไป ระเบิดขนาดนั้นตายอย่างนั้นแล้วไฟไหม้ขนาดนั้นคนเดือดร้อนจากมลพิษสารพิษ มันต้องไปดูเฮ้ยไว้แต่นี่ไม่ไป ธรรมนัสก็แสดงความเป็นเหมือนกับรัฐมนตรีมหาดไทยไปบัญชาการ ไปบัญชาการ อนาคต มันก็ดีขึ้นทุกวันทุกวันใช่ไหมพี่ธรรมนัส ใครจะมาขวางก็ไม่ได้เฮ้ยเขาก็ทำงาน เรียกว่าทำงานเชิงรุก ในพรรคก็ทำงานไม่ขาดตกบกพร่องเด็ดขาด กล้วยก็มีเต็มสวน จะเอาอะไรธรรมนัส yes sir ทั้งนั้น คิดอะไรไม่ออกบอกธรรมนัสเงินไม่มีบอกธรรมนัสกล้วยไม่มีกินบอกธรรมนัส ฉะนั้นการพูดของผมวันนี้ไม่ใช่เชียร์ธรรมนัส แต่ในทางคณิตศาสตร์มันเป็นอย่างนั้นจริงๆเพราะว่า ถ้าเจ้าสัวตู่เป็นอะไรไป แน่นอน พรรคแกนนำรัฐบาลเขาไม่ปล่อยไว้หรอกครับเขาก็ต้องเอาของเขาต่อ ฉะนั้น คนที่จะเป็นนายกรัฐมนตรีต่อไปก็คือชื่อพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณ เว้นแต่ประวิตรงอกแงกแล้วไม่ไหวแล้ว ก็ต้องเลขาธิการพรรค ที่ชื่อร้อยเอกธรรมนัส ร้อยเอกธรรมนัสก็มีสิทธิ์ขึ้นตรงนี้ ท่านทั้งหลายที่ฟังบุญรวีวันนี้ ท่านให้เข้าใจ คนนอกเนี่ยมันเป็นนายกได้ครับ รัฐสภาเขายกเว้น สองในสามของสมาชิกรัฐสภาให้รัฐสภาดำเนินการตามมาตราหนึ่งร้อยห้าสิบเก้า ให้เสนอชื่อ ในบัญชีที่พรรคแจ้งไว้ตามมาตราแปดสิบแปดหรือไม่ก็ได้ มันมีประโยคท้ายหรือไม่ก็ได้ นายกคนนอกเนี่ยมันเป็นไปตาม รัฐธรรมนูญเหมือนกันนะครับ เป็นไปตามรัฐธรรมนูญเหมือนกันแต่ต้องมีมติจากที่ประชุมรัฐสภาคือที่ประชุมสสและสวรวมกันสองในสาม รัฐสภามีเจ็ดร้อยห้าสิบคนจะต้องมีห้าร้อยคนที่ยกมือ แต่งตั้งคนเป็นนายก นี่คือเรื่องที่ มันเป็นรัฐธรรมนูญผมเล่าง่ายๆเล่า เล่าแบบ เล่าแบบให้ท่านฟังสบายๆครับว่า เขามีสิทธิ์ก็แล้วกัน เขามีสิทธิ์ก็แล้วกัน ตามรัฐธรรมนูญฉบับนี้ คือจริงๆแล้วรัฐธรรมนูญหลายฉบับเนี่ยก็ยอมคนนอกนะที่จะให้เป็นนายกรัฐมนตรี แต่ประชาชนไม่ยอม ไม่ยอม เหมือนกับสมัย รัฐธรรมนูญปี สองพันห้าร้อยสามสิบสี่ จำได้ไหม ที่พลเอกสุจินดาขึ้นมาเป็นนายกนั่นก็คนนอก และท่านบอกว่าท่านไม่เป็น เสียงข้างมากเป็นของคุณณรงค์วงศ์วรรณ แต่คุณณรงค์วงศ์วรรณหัวหน้าพรรคเนี่ย โดนแบ็คลิสต์จากสหรัฐอเมริกา เรื่องยาเสพติดทั้งทั้งที่คุณณรงค์ไม่ได้เกี่ยวข้องเลย แต่เขาสงสัยแค่นั้นเอง ท่านก็เสียชีวิตไปแล้วต้องขออภัยท่านด้วยที่เอามากล่าวเพราะเป็นประวัติศาสตร์ มีครั้งนั้นแหละ นะและหลังจากนั้น ก็มีคนนอกอีก แต่จริงๆในหลักประชาธิปไตยเนี่ยก็ต้องมีคนใน ต้องมีคนใน ฉะนั้นที่ผมขึ้นหัววันนี้ผมเล่าให้กระจ่างชัดเล่าให้ชัดแจ้งแดงแจ๋เลย ทีนี้ทุกอย่างเนี่ยพี่น้องประชาชนเวลานี้สนใจกันไอ้เรื่องของโควิด สิบเก้า เรื่องที่ว่ารัฐบาลจะล็อกดาวน์ไม่ล็อกดาวน์ล็อกดาวน์ไม่ล็อกดาวน์ เคยล็อกดาวน์มาครั้งแรกตั้งแต่สามเมษายนปีที่แล้วกทมล็อกดาวน์ยี่สิบสองมีนาคม เอาไปก่อนฮะปีที่แล้วผ่านไปหนึ่งปีก็สี่เดือน แล้วจะเหลืออะไรครับ คุณล็อกดาวน์คุณไม่สามารถที่จะแก้ได้หรอกไอ้โควิดเนี่ย เพราะคุณไม่เกิดไม่เปิดเชิงรุกล็อกดาวน์คุณกั้นกรุงเทพลั่นกั้นทั้งประเทศ แล้วห้ามไปนู่นไปนี่ แล้วคนมันติดโควิดอยู่กับบ้านมันก็ติดในบ้านนั่นแหละ เตียงก็ไม่มีอะไรก็ไม่ดีมันก็ตายคาบ้านกันหมดล็อกดาวน์ตายคาบ้านไปทำมาหากินอะไรไม่ได้ เปิดร้านเปิดรวงไม่ได้ธุรกิจทำไม่ได้ มันก็อยู่ตรงนั้นแหละ เพราะไอ้สายพันธุ์อินเดียเนี่ยมันติดกันง่ายเหมือนกับที่ ภูเก็ตแซนด์บ็อกซ์ มันติดใครติดประธานหอการค้าคุณวีรจักรเอ่อวีรศักดิ์พิษณุวงศ์ เสร็จแล้วถ่ายคู่รูปคู่กับประยุทธ์ ประยุทธ์ก็งอกแงกอยู่กับบ้านเวลานี้เสี่ยง เสี่ยงครับ ห้าสิบ ห้าสิบ ภรรยาของหอการค้าสุรินทร์ก็ติดรวมกันอีกที่วันนี้ สี่ห้ารายแล้ว มีคุณสมบัติสมบูรณ์เทิดธนาอดีตประธานหอการค้าสุรินทร์มีกรรมการหอการค้าคุณปิ่นชัยสุริฉาย แล้วก็มีคือตรวจแล้วเป็นลบหมดอ่ะ เป็นลบหมด ฉะนั้น ถามประยุทธ์เสียวไหมเสียวเครียดไหมเครียดวันนี้อยู่ที่บ้านเครียดแน่ และยิ่งฟังหมอที่รามา ออกมาบอกว่าที่ตรวจเชื้อกันเนี่ยพบศพเนี่ยมาจากไอ้โควิดทั้งนั้น บางรายเนี่ยล้มแผลบางรายตายกับบ้าน ไม่รู้ว่าตัวเองตายกับบ้านครับ หมอรามาได้โพสต์เฟซบุ๊กส่วนตัว เมื่อวานผมไปเล่าไว้ในรายการบุญรวีตีข่าวช่วงบ่ายๆเขาก็บอกว่า เขาก็บอกว่าตัวเลขที่ติดเนี่ยเยอะ เยอะเยอะกว่าที่รัฐบาลสบคแจ้งออกมา คนตายก็เยอะกว่า แต่ไม่เป็นข่าวไม่อยู่ในทำเนียบที่แจ้งออกมาจากสบค ไม่มี หมอทวีสินไม่ได้ออกมาพูด ตายแล้วก็แจ้งตายไปในสาเหตุอื่น เพราะไม่ได้ตรวจศพ แต่หมอรามาออกมาผ่าศพไว้เฮ้ยโควิดทั้งนั้นโควิดทั้งนั้นโควิดทั้งนั้น แต่ไม่ได้บันทึกไว้ในสบคเลย เรื่องนี้เป็นเรื่องจริง ซึ่งผมเอาจาก เฟซบุ๊ก ของ หมอที่ใช้คำที่ใช้ ใช้ เฟซบุ๊ก ส่วนตัวว่าสมิธฟาซีซั่น บอกสถานการณ์โควิดที่ผ่าศพแล้วมันเป็นอย่างนี้จริงๆแล้วตายแล้วก็ไปเผา แล้วก็แจ้งว่าเป็นโรคป่วยอื่น แต่จริงๆแล้วมันตายจากโควิดทั้งนั้นมันมากกว่า สองพัน อีกมันจะถึงกี่พันแล้วก็ไม่รู้ สถานการณ์มันเลวร้ายไปหนักขึ้นทุกวันทุกวันทุกโรงพยาบาลในกรุงเทพ เวลานี้ไม่รับคนไข้แล้วมันเต็มจนล้นแล้วครับ แต่คนป่วยเนี่ยใช้วิธียังไงบางคนเขาก็บอกเรียกแท็กซี่ ขับไปทิ้ง คนป่วยบอกขับไปทิ้งขับไปขับฉันไปทิ้งที่หน้าโรงพยาบาล ไม่รู้ทำไง บางคนไปนอนป่วยบอกเฮ้ยกูนอนแม่งหน้าโรงพักเนี่ยแหละ <laughs> กลายเป็นคนป่วยเพ่นพ่านไปหมด ทุกโรงพยาบาลในกรุงเทพไม่รับตรวจเด็ดขาดเพราะกลัวว่าเมื่อตรวจแล้ว มันเป็นบวกแล้วก็ต้องรับผู้ป่วย ไม่กล้าตรวจกลัวคนโรงพยาบาลนี่ทั้งโรงพยาบาลเอกชนทั้งโรงพยาบาลรัฐบาลกลัวคนครับ กลัวมันป่วยแล้วก็ต้องรับโดยมารยาทจรรยา จรรยาบรรณก็ต้องรับ โรงพยาบาลสนามก็เต็มหมด และก็เดือนหน้านี่เขาบอกสิงหาเนี่ย คอยดูเถอะ จะมีคนป่วยนอนข้างถนน ตลาดเอ่ยชุมชนเอ่ยโรงงานแคมป์ จะติดเชื้อกันในบ้านอย่างกับเป็นเป้าเรื้อรังหกโรค เจ็ดโรคมีโรคส่วนตัวโรคอะไรเยอะ ไม่ควรไปไหน นะ ถึงเขาไม่ปิดประเทศไม่ล็อกดาวน์คนก็ไม่อยากจะไปไหนอยู่แล้ว เพราะนี่คือความ ระยำ บกพร่องของรัฐบาลซึ่งเมื่อวานนี้ผมก็ใช้คำว่าจังไรยังไงล่ะ ผมไม่อยากใช้คำรุนแรงอย่างนี้แต่มันทนไม่ได้จริงๆครับพี่น้องประชาชน แฟนคลับทั้งหลาย ท่านผู้ชม หมอเขาไม่ทนเป็นแสนแสนคนเขาล่าชื่อมาแล้วบอกมึงเอามาสิ ปัญหาก็คือวัคซีนไม่มีตอนนี้ไปฉีดแล้วไม่มีวัคซีน แล้ววัคซีนที่มันป้องกันได้ก็คือวัคซีน ไฟเซอร์กับโมเดอร์นา โมเดอร์นาเปิดให้จองของโรงพยาบาลเอกชน ที่เป็นสมาคมโรงพยาบาลเขาก็จองกันว่าจองกันไปจองไปถึงเก้าสิบเก้าล้านแล้ว ถึงเก้าล้านแล้วก็มากกว่านั้น มันเป็นไปได้ไง รัฐธรรมนูญบอกว่า รัฐบาลต้องรักษาฟรีไอ้โรคพวกนี้ แต่คนไทยเป็นประเทศเดียวในโลกครับ ที่ควักเงินจ่ายค่าวัคซีนเว้ยเฮ้ย เป็นประเทศเดียวในโลกที่ควักเงินจ่ายค่าวัคซีน ผมเนี่ยควักในบ้านสิบคนญาติพี่น้องช่วยกัน จ่ายคนละ สองพันสี่ร้อย สองพันสี่ร้อย เพื่อรอไอ้มาดอนน่าไอ้มอดอนน่าไอ้มอดอนน่าไอ้โมเดอร์นามันจะมาเมื่อไหร่ไม่รู้ แต่ก็จำเป็นเพราะต้องการความปลอดภัย ไม่ใช่ฉีดแล้วมึงก็ตายคาเขียงอ่ะ จริงอยู่อาจจะมีส่วนน้อยซวยไปก็ตายไปผลข้างเคียงไม่ซวย คุณก็รอดแต่สองเข็มเอาไม่อยู่ เป็นหมอเป็นพยาบาลสองเข็มเอาไม่อยู่เขาถึงเรียกร้องให้มีเข็มสามเข็มสามควรจะเป็นไฟเซอร์หรือโมเดอร์นา ไฟเซอร์โมเดอร์นามันป้องกันได้ แต่ชิโนแวค ชิโนแวคชิโนฟาร์มหรือแอสตราเซเนกาเนี่ยมันป้องกันไม่ได้แต่มันสร้างภูมิต้านทานได้ในร่างกายเรา ถามว่าดีไหมมันก็ดีสร้างภูมิต้านทานได้ป่วยแล้วไม่ตาย เมื่อกับผมแนะนำเบต้ากลูแคน มันสร้างภูมิได้ถามมันดีไหม ผลการวิจัยโอ้โห สามพัน กว่ารายงานมันสู้มาแล้วกับสงครามเชื้อโรคโรคแอนแทรก คือโรคไวรัสชนิดหนึ่งที่ซัดดำ มันใส่ไปในแป้งแล้วใส่ซองจดหมายส่งให้คนอเมริกันคนอเมริกันฉีกแป้งโดนแป้งตายหมดนั่นก็เชื้อไวรัส เขาก็เอาไอ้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  ไอ้เบต้ากลูแคนสู้มาแล้ว นี่คือเรื่อง ที่เอามาเล่าให้ท่านทั้งหลายได้ฟังกัน มันสร้างภูมิต้านทานได้ไง ฉะนั้นผมก็ให้ความรู้เป็นวิทยาทานหมายเลขโทรศัพท์ สองหมายเลขข้างล่างสนใจก็โทรศัพท์เข้าไปเขาจะอธิบายให้ฟัง ข่าวคราววันนี้ครับดูทางหน้าสื่อ ประเมินแล้วสัปดาห์หน้าไทยรัฐบอกว่าประเมินแล้วสัปดาห์หน้าทะลักหมื่นเล็งล็อกดาวน์ สบคชี้ติดติดเชื้อเร็วหมอแฉ เห็นไหมเมื่อกี้ที่ผมพูดหมอแฉหมกยอดคนป่วย ม็อบทุกกระทรวงทวงทวงถามหาวัคซีน ม็อบไปทวงถามวัคซีนแล้ว นี่คือการบริหารงานที่บกพร่องที่ผมบอกจังไรยังไง ข่าวสดครบทุกรสสดทุกเรื่องบอกว่าภูเก็ตแซนด์บ็อกซ์วุ่นรายแรก หนุ่ม ยู เอ อี ติด โควิด กักตัวกลุ่มเสี่ยงยี่สิบเอ็ดคนป่วย new high วันก่อนนี่ก็ หกพัน กว่าคนเกือบ เจ็ดพัน คนและตายห้าสิบกว่าคน สบคเตรียมล็อกดาวน์ โคราชก็ปิดหมู่บ้านอีกคือมีอีกหลายจังหวัดนะครับมีอีกหลายจังหวัดอันนี้ผม เล่าสั้นๆให้ฟัง ไอ้ทั้งหลายทั้งปวงเนี่ยวันนี้ก็คือหัวข้อใหญ่ที่เล่าไปแล้วคุยไปแล้ว ว่าถ้าประยุทธ์เป็นอะไรไป สัญญกรรมไปโดนติดโควิดผมไม่อยากให้เป็นไปขนาดนั้นหรอกครับแต่ก็ต้องคิด ต้องคิดทุกอย่างต้องคิดนำไปข้างหน้าไม่ใช่มโน นะติดไม่ติดไม่รู้นะ ต้องกักตัวสิบสี่วันวันนี้ก็แค่วันที่เก้า ที่กักตัว เพราะตัวเองไปเปิดภูเก็ตแซนด์บ็อกซ์วันที่หนึ่ง นะต้องรอสิบสี่วันจนถึงวันที่สิบสามวันนี้แค่วันที่เก้า นี่ขนาดกักตัวอยู่ที่บ้านยังไม่รู้ติดไม่ติดบางคนเขาบอกติดแน่ เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ห้าสิบ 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 แต่ในขณะเดียวกันแกนนำใหญ่ๆเขาก็คิดกันแล้วว่า ถ้าประยุทธ์เขาเป็นอะไรไปเนี่ยใครจะเป็นนายกคนต่อไป ก็มีสองคน ก็คือป้อมกับแป้ง ไปคิดเอาเองก็แล้วกันเหมาะสมไม่เหมาะสมผมไม่รู้ผมไม่ได้ไปเชียร์ใคร แต่เล่าตามเนื้อผ้าเล่าตามหลักคณิตศาสตร์เล่าตามหลักที่เขาผสมพันธุ์กันอยู่ในเวลานี้ ขอบพระคุณทุกท่านครับที่ติดตามชมรายการช่วยกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งและก็ช่วยดูโฆษณา กดติดตามครับจะได้ไม่พลาดรายการข่าวทะลุไมค์วันนี้ลาไปก่อนนะครับจากกระผมบุญรวี ยมจินดาสวัสดีครับ